ญ จะอยู่ในภพภูมิใด จงรับทราบ ด้วยญาณวิถี และอนุโมทนา ในการทำบุญ ในวันนี้ด้วยเถิด ช่วยกันประเคนเลยครับ เอา บอกคนลูกน้องตักข้าวมาอีกสักสองสามโถ ประเคนเลยครับ
เล่เล่มีโถอีกไหมตักข้าวมาสักสองสามโถเติม ไม่มีแล้วครับ
เดี๋ยวก็ตักข้าวมาเอาโถ เอาทัพพีมาด้วยนะ เอาทัพพีมาดอง
เดี๋ยว ไปข้างนอกอยู่ข้างนอก ไปบอก
หายไปเนี่ย แปลกเนาะ เออ
ตัวเมียตัวผู้
สองฝั่งครับ
นาคีนาคา
นาคานาคีครับ
ก็ที่ขึ้นมานี่ตัวเล็กครับ ก็เลยเอาเล็กๆมาถ้าขึ้นมาตัวใหญ่ก็จะเอาตัวใหญ่มาครับ
หุ่นครับ
ครับ
ตัวนี้กินเบียร์ด้วยนะเบียร์ช้างด้วย กระทิงแดงด้วย
ตัวนี้ตัวเล็ก
ครับ เก่งเรื่องช้างขนาดตัวเล็ก
หวานด้วยวะ
อ่าวันนี้ เรา ได้ใช้ มาประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์ เนื่องในวาระโอกาส สิ่งที่ ขึ้นใน บ้าน จะเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ ถ้าไม่มีบารมีหรือไม่มีพลัง มวลที่แข็งแข็ง จะเป็นรอยเปรียบเตี้ย อันนี้ เราก็ยืนอยู่ในฝั่งของแม่น้ำโขง จะเรียกว่านาคาเป็นพญานาค จริงๆแล้วมันมีทั่วไป ที่ไหนมีหนองมีคลองมีบึงมันมีทั่วไป น้ำตก เพราะว่า สิ่งเหล่านี้ มันเกิดจากคุณธรรมบารมีที่เขาบำเพ็ญ สามารถที่เรียกกายเรียกจิตได้ แต่เป็นสภาวะธาตุสภาวะธรรมที่แฝงไว้ตลอดเวลา จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าเราด้วย ตอนฝนตกอย่าง พระองค์ทรงตรัสรู้ ใหม่ๆแม้แต่ว่า ในปัจจุบันท่านออกไปทางนิมิตตัวอย่างทางทิศตะวันตก มันจะเห็นมีสระน้ำ มีรูปของ พญานาคแก่ทางพาน คุ้มครองลมใหญ่ฝนให้กับพระพุทธองค์ ถึงกันซึ่งกันและกัน ทีนี้ก็เดี๋ยวโยมก็เตรียมกรวดน้ำ แผ่เมตตา แผ่บารมีอุทิศกุศล นั้นก็ จริงๆแล้ว อยากจะให้ กรวดน้ำเยอะๆเอาแบบโพยทั้งขวดเลย มีเปล่า เอาหมดเลยนั่นน่ะเอาเต็มที่เลยล่ะ เพราะเขาอยู่ในน้ำ สุ่มเพื่อนร่วมเลย อ่า ไม่ใช่นิดๆหน่อยๆบริวารเขาเยอะปกครองเขาเยอะเลย แม้แต่ใน บทของ พุทธมนต์พระสงฆ์ ต้องบูชาหนุมานดูแลคุ้มครองศาสนา อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง เพราะนั้น ใน เอตังสันตุ ยะถายะเยติพลังวา โยทิตังยังทุกขัง ลัง ตะวันโตยะโย ธัมโมเน อนุธรรมเทวตาสัมมา นุภาเวนัสตา ภวันตุเตภวตุสัพพัง สัมธรรมเทวดา จะเมงมงคลจักรวาลตั้งแต่ ปฏิทิสมเมน แก้วเห็นยันนป้องกันป้องน้องรอบ ตัวอนันตา ราชเสมา เกเตสมันตาสัตโยชนะตตตหันตานิพุทธาจารปริเกต ราคันโตสุราคันโตมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิสมเป็นกำแพงแก้วทั้งเป็นชั้นมาป้องกันรอบล้อมรอบ ตัวอนันตาราชเสมานาเกเตสมันตาสัตโยชนะตตสหัสสานิธรรมชาลปริเขเต ราคันโต รังกันโดยมันมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วกันเย็นทั้งมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบตัวอนันตา ราชเสมานาเขเตสมันตาจัตโยจนะตะสหัสสานิตาเจกพุทธาจารปริเกเต รักขันตุ สุรังขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วกันเย็นทั้งมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบตัวอนันตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตโยจนะตาสหัสสานิสังกัจจารปริเกเต รักขันตุสุรังขันตุ ยันโตโพธิยา โมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิทโยโหหิชย สุจยมังคะเรอปราชิตปันรังเก เสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโต ปโม ตติสุมาคาตังสุมังคลังสุปาภา สุโหติตังสุภโนสุภโหตจะสุเย พระมจาริสุปทังขินังกายะ นานิสัมมาโส สัพเพพุทธาภรัปปัตตรังอรหัง ตเตเทนะลังลังพันธามิสัพพะโส
ในหลวง ท่านทรงได้ นั่งที่เดิมพลังรัตนาพระ